โอเคนะครับก็ธรรมะสวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะฮะนะ ก็ในวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับนะฮะในวันนี้ผมจะมา เออขอบคุณนะอ่าขอบคุณที่กดติดตามนะถึง หนึ่งพัน ซับนะอ่าก็ คือซับขึ้นเร็วมากนะก็ขอบคุณนะนะ ส่วน ใครที่รอเอาชีวิตรอดนะฮะก็รอนิดนึงแล้วกันนะผมจะพยายามทำคลิปให้นะเพราะว่าช่วงนี้คืองานเยอะมากนะที่ผมหายไปแบบเห็นเห็นบอกว่าจะกลับมาแต่หายไปนะก็คืองานมันมันเยอะนะเยอะเยอะจริงๆนะฮะเนาะแล้วแล้วตกมา อู้ ว้าวเหล็กล้นกล่องหนึ่งแล้วนะนะก็นะฮะส่วนใครที่ ถามมานะมันมีคนถามว่าเนี่ยไอ้เมาส์สีแดงเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมท่านผู้ชม ไอ้เมาส์สีแดงนี่คือมันเป็น mod นะที่ผมใส่ไม่แน่ใจว่า mod หรือหรืออะไรเนี่ยแหละผมเรียก mod ด้วยกันนะฮะก็เนี่ยผมใส่ที่เป็น mod ที่ผมใส่มาคือมันจะช่วยให้ตัวเกมนะ Minecraft มันลื่นขึ้นนั่นเองนะถามว่าจะแจกไหมนะฮะ ไม่ฮะไม่แจกนะฮะ ไปหาโหลดกันเอาเองนะเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ให้นะกันนะครับนะทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะอ่ะนะโอเคเนาะ ก็ส่วนใครที่รอ mod ท่าทางนะหรือเออ มันมีคนขอมานะกับ Texture Pack พี วี พี นะฮะผมจะทำคลิปให้ หลังหลังจากคลิปนี้นะฮะอาจจะแจกทั้งสองอันเลยหรือกันนะฮะหรืออาจจะทำแยกไปก่อนหรืออาจจะทำแยกนะฮะเนาะ โอเคนะก็ เออ <laughs> นะก็ กลับเข้าเรื่องดีกว่านะอ่ะตอนนี้คือช่องผมถึง หนึ่งพัน ซับแล้วใช่ไหมนะฮะผมก็เลยคิดว่าผมจะ กลับมา โอ้เกิดแล้ว <laughs> นะ ผมก็เลยจะเปิดเออเปิด Q and A รอบที่สองนะอ่ะเนาะไม่รู้ว่ามีจะมีใครถามอีกหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะนะก็จะเปิด Q and A รอบที่สองนะนะก็ ถามเข้ามาได้นะก็น่าอีกสักเดือนหนึ่งผมน่าจะมาตอบนะ <laughs> เหมือนเดิมนะฮะนะหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะถ้าคนถามมาเยอะเลยนะฮะนะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้มาสั้นๆแค่นี้นะฮะก็มาขอบคุณนะฮะ เนาะแล้วไม่รู้ผมจะวนเวียนอยู่แถวนี้ทำไมเหมือนเดิมนะฮะนะ นะโอเคเหล็กก็เกิดเยอะจริงๆนะฮะโอเคไปเนาะ ก็อ่าเดี๋ยวผมนะฮะนะ โอเคไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะเนาะ ก็ ใครที่รอเอาชีวิตรอดก็รออีกนิดนึงนะผมกำลังเร่งทำคลิปให้นะก็ช่วงนี้กำลังทำคลิปดองไว้อยู่นะเนาะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละนะครับบ๊ายบายง่ายๆสั้นๆแค่นี้แหละนะ นะครับนะโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย